ครับในตอนนี้นักศึกษาก็จะได้มาเรียนรู้กันต่อนะครับในเรื่องของการจัดการความรู้นะครับในเรื่องของรูปแบบและเครื่องมือนะครับในการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์นะครับในส่วนนี้เราจะพูดถึงการจัดการความรู้อีกสองรูปแบบนะครับคือรูปแบบการจัดการความรู้ที่เรียกว่าแบบ Xerox นะครับแล้วก็การจัดการความรู้แบบบูรณาการของชุมชนนะครับการจัดการความรู้แบบ Xerox นะครับก็มีองค์ประกอบสำคัญนะครับที่เราจะต้องพิจารณานะครับแล้วก็ ที่จะต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้นะครับที่ทำให้งานจัดการความรู้แบบ Xerox สำเร็จนะครับอันแรกนะครับองค์ประกอบส่วนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือองค์ประกอบที่เราเรียกว่ามุ่งหมายที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพฤติกรรมนะครับของ ผู้ที่อยู่ในกระบวนการของการจัดการความรู้องค์ประกอบที่สองครับก็ต้องมีการสื่อสารนะครับที่ดีนะครับในผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเป็นองค์ประกอบที่สามองค์ประกอบที่สามก็เป็นเรื่องของกระบวนการและเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับว่าเราจะมีกระบวนการมีขั้นตอนอย่างไรเครื่องมือที่จะช่วยทำให้เราเกิดการเรียนรู้ที่ดีนั้นใช้เครื่องมืออะไร องค์ประกอบที่สี่ครับเป็นเรื่องของการเรียนรู้หรือว่าการจัดการความรู้นั่นเองจะมีการเรียนรู้กันนะครับ ที่สม่ำเสมออย่างไรเรียนรู้กันช่วงไหนอะไรอย่างไรและประเด็นที่ห้านะครับองค์ประกอบอีกการหนึ่งก็คือการวัดผลครับหลังจากที่เรามีการจัดการเรียนรู้แล้วเรามีการวัดผลว่าเกิดผลอะไรขึ้นอย่างไร และองค์ประกอบที่หกครับเมื่อเรามีการจัดการความรู้แก้ไขปัญหาบรรลุนะครับตามเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์แล้วเนี่ย นะฮะก็จะมีการยกย่องนะครับการให้รางวัลกับผู้ที่ได้ดำเนินการผู้เป็นนักปฏิบัติที่ดีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับที่เป็นรูปแบบการจัดการความรู้ที่เรียกว่าเป็นแบบ Xerox นะครับก็จะทำให้เกิดการจัดการความรู้นะครับที่ดีขึ้นในองค์กรเห็นบรรยากาศของการจัดการความรู้ที่ดีแล้วข้อสำคัญครับก็จะทำให้เกิดการบรรลุเป้าหมายนะครับขององค์กร เรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งคิดว่านักส่งเสริมการเกษตรจะได้ ใช้กันอยู่เสมอก็คือเรียกว่าเป็นรูปแบบการจัดการความรู้แบบบูรณาการของชุมชน นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าการจัดการความรู้นี้เนี่ยก็เน้นที่ตัวชุมชนแต่ก็จะเป็นการจัดการความรู้ที่มีการบูรณาการนั่นหมายความว่าจะต้องมีการบูรณาการกันในหลายมิติอย่างน้อยๆนะครับจะเห็นในภาพว่าการจัดการความรู้เนี่ยนะครับก็จะมีบูรณาการเนื้อหาและบูรณาการวิธีการ การจัดการความรู้แบบบูรณาการของชุมชนมีองค์ประกอบนะครับก็คือรูปแบบการจัดการความรู้ที่อาจจะเรียกว่าเป็นการจัดการความรู้ที่ใช้แนวคิดเชิงพุทธคือหลักอริยสัจสี่นั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือวงจรการเรียนรู้นั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่เราจะจัดการหรือก่อนปฏิบัติการแล้วก็ระหว่างที่เราปฏิบัติการแล้วก็หลังทำ นะครับวงจรของการจัดการความรู้ก็มีทั้งการหาความรู้คว้ามาใช้นะครับนำความรู้มาใช้แล้วก็วงจรของการสร้างคลังความรู้ที่เราได้จากการเรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ใหม่แล้วก็มีการบูรณาการทั้งสองส่วนนะครับบูรณาการในเชิงเนื้อหาและบูรณาการในเชิงวิชาการนะครับนักศึกษาจะเห็นภาพนะครับว่าในบูรณาการทั้งสองมิติเนี่ยนะครับมันต้องไปด้วยกัน นะครับหลักสำคัญของการจัดการความรู้แบบบูรณาการที่เราใช้หลักอริยสัจสี่ก็คือว่าเราต้องเริ่มที่จะตั้งโจทย์ระบุปัญหาว่าอะไรคือปัญหาข้อขัดข้องนั่นคือว่า ต้องระบุว่าทุกข์คืออะไรนะครับมองอดีตนะครับสู่อนาคตนะครับว่าเรามีปัญหาข้อขัดข้องอะไรหลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สองก็คือการค้นหาสาเหตุของมันหาสมุทัยซึ่งจำเป็นต้องใช้การคิดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบมีการวิเคราะห์หาความรู้ที่จำเป็นจะต้องมีนะครับหาสมุทัยแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือสภาพนิโรธก็คือกำหนดสภาพที่พึงประสงค์หรือเป้าหมายที่ต้องการจะดับทุกข์นั่นเองมองไปอนาคตว่าเราจะทำให้เกิดอะไรขึ้นหรือเราจะไปสู่อะไรซึ่งเป็นเป้าหมายของการที่เราจะดับทุกข์ก็คือนิโรธแล้วประเด็นที่สี่ก็คือเข้าสู่ขั้นตอนของการหามรรควิธีเราจะลงมือปฏิบัติอย่างไรหนทางสู่สภาพนิโรธนั้นเราจะทำอย่างไร แต่ว่าจะเห็นการจัดการตรงนี้เนี่ยลักษณะของการบูรณาการของชุมชนก็ใช้หลักอริยสัจสี่นั่นเองค้นหาว่าทุกข์คืออะไรค้นหาสมุทัยวิเคราะห์ไตร่ตรองแล้วก็กำหนดสภาพนิโรธที่พึงประสงค์แล้วกำหนดหามรรควิธีจะเห็นว่าวงจรการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการของชุมชนนั้นในส่วนกลางเราจะเห็นว่ามีการจัดการทั้งระหว่างทำก่อนทำนะครับแล้วก็หลังทำนะครับจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับในระหว่างที่เรา ก่อนทำนั้นเราก็ต้องค้นหานะครับเราอาจจะคบหากับชุมชนนักปฏิบัติคุยกันนะครับแล้วก็ทำนะครับระหว่างที่เราทำนั้นเราก็คว้าความรู้เอามาใช้ในระหว่างที่ทำและเมื่อเราทำแล้วเราก็เคี่ยวความรู้นั้นนะครับวิเคราะห์สังเคราะห์ให้มันตกผลึกเก็บมาเป็นคลังความรู้แล้วก็พร้อมที่จะนำมาควักมาใช้นะครับได้อยู่เสมอก็จะเห็นว่าใช้แนวคิดของการคว้าและควักเช่นเดียวกันสิ่งที่สำคัญก็ทำในทุกวงจรของการเรียนรู้ตั้งแต่ ก่อนทำลงมือทำนะครับแล้วก็หลังทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นการจัดการความรู้แบบบูรณาการของชุมชนซึ่งลักษณะการบูรณาการที่เหมาะสมในการจัดการความรู้ของชุมชนที่เราต้องพิจารณาก็คือสองส่วนที่ผมได้เรียนไปแล้วต้องมองว่าเราจะบูรณาการเนื้อหาในเรื่องอะไรบ้างศาสตร์อะไรบ้างและบูรณาการในเชิงวิธีการหลายๆวิธีการนะครับร่วมกันเพื่อนำไปสู่เป้าหมายครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการความรู้แบบบูรณาการของชุมชนครับ